สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม PointBlank นะครับผม อยู่กับผมคนเดิมนะครับ DUSIT GAMER ครับผม วันนี้เราก็อยู่ในหน้าต่างร้านค้านะครับผม ก็ไอเทมที่ผมอยู่ตอนนี้เป็นไอเทมเปลี่ยนเป้าสีเนาะ ท่านผู้ชมยังจำกันได้ไหมครับผม ไอเทมตัวนี้เป็นไอเทมเก่ามากๆเลยนะครับผม เป็นไอเทมที่เปิดตัวมาพร้อมกับตัวเกมที่เปิดแรกๆเลยนะครับผม คือเป็นไอเทมแบบ เก่ากึกแบบตำนานเลยเป็นไอเทมในตำนานเลย ที่ตำนานเนี่ยไม่ได้หมายถึงความโหดนะ ตำนานนี่หมายความว่ามันเป็นไอเทมที่แบบ เก่ามากๆแล้วอ่ะ คือกลายเป็นตำนานไปแล้วนะครับสำหรับไอเทมตัวนี้ นั่นก็คือไอเทมเปลี่ยนเป้าสีนั่นเอง ก็คือความสามารถไม่มีอะไรครับ คือเปลี่ยนเป้าสีแค่นั้นเอง คือแบบ แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรครับผม คือแบบ สำหรับใครอยากเปลี่ยนเป้าสีเมื่อก่อนนี่เปลี่ยนเป้าสีนี่แบบเท่นะเท่นะ ใครเปลี่ยนเป็นเป้าสีนะ เวลาไปเล่นร้านเกมนะ เวลามีคนมาเกาะบอก เฮ้ย เฮ้ย เป้าเปลี่ยนสีได้ยังไง มันก็จะมีเด็กๆมาถาม พี่เป้าสีเปลี่ยนได้ยังไง อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น เราก็จะบอก อ๋อ ซื้อในเกมอะ มันก็มีขายในเกมอะ ซึ่งมันก็ถูกนะครับ 1 วันเนี่ยอยู่ที่ 225 cash นะครับ 7 วันที่ 800 cash 30 วันที่ 2,600 cash เป็นไอเทมที่แบบมันไม่ได้มีความสามารถอะไรหรอก ก็แค่เปลี่ยนเป้าสีตามชื่อมันเอง ตามชื่อมันเลยครับ มีสีให้เลือกเนี่ยทั้งหมด 10 สีนะครับผม เราก็ไปเลือกเปลี่ยนเป้าสีเอา แค่นั้นเองไม่มีอะไรครับสำหรับไอเทมตัวนี้ เป็นไอเทมที่เก่ามากๆครับผม เก่า ก็เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าคนจะไม่ค่อยใช้กันละ ไม่ค่อยใช้หรือว่า ผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่รู้ อาจจะไม่รู้ก็ได้ว่ามันมีไอเทมตัวนี้อยู่นะ มันมีอยู่อะไรอย่างเงี้ย มันมีนะ แต่คนก็ไม่ค่อยได้ใช้กันเท่าไหร่ละ ผมก็ดูๆเนาะ คนที่ทำคลิปก็ไม่เห็นมีใครเขาใช้กันเนาะ ก็ผู้เล่นน่าจะลืมไปแล้วมั้ง ตัวเกมน่าจะมีการอัปเกรดไอเทมพวกนี้มาใหม่เนาะ แบบไอเทมเก่าเอามารีใหม่อะไรเงี้ย ไอเทมเก่าก็มีเยอะแยะนะครับ อย่างอันนี้เป็นไอเทม เปลี่ยนสีครับผม เปลี่ยนสีชื่อ แล้วก็ไอข้างล่างนี้เป็นไอเทมเปลี่ยน สีปากกระบอกปืนครับผม เราลอง3ไอเทมเลยดีไหมวันนี้ <laughs> ลอง3ไอเทมเลยดีไหมทีแรกว่าจะทำแค่ไอเทมตัวนี้เดี๋ยวมันจะสั้นเกินไปงั้นเอาเป็นลองเป็น3ไอเทมไปเลยละกันนะครับผม อย่างละ1วัน1วันเนาะ ไอเทมตัวนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับ มีอยู่แล้ว เดี๋ยวผมซื้อตัวนี้ก่อน มีครอบครองอยู่แล้ว อ้าว มีอยู่แล้ววะ อันนี้ล่ะ อันนี้ต้องไม่มีอยู่แล้วเราซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วไอเทม2ตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะไอเทมเปลี่ยนสีไฟปากกระบอกปืนตัวเนี้ยเปลวไฟปากกระบอกปืนเนี่ยผมมั่นใจได้เลยว่าไอเทมตัวนี้เป็นไอเทมใหม่ครับเพราะว่าตั้งแต่ผมเล่นมายุคที่มันเปิดแรกๆอะไอเทมตัวนี้ไม่มี แต่ไอเทมเปลี่ยนสีชื่อเนี่ยผมจำไม่ได้นะว่าเข้ามาตอนไหน คือเห็นอีกทีมันก็มีแล้วนะไม่แน่ใจว่าอาจจะเพิ่มมาพร้อมกับไอเทมตัวนี้หรือเปล่าไอเทมเปลี่ยนเปลวไฟปืน หรือว่ามาพร้อมกับไอเทมเปลี่ยน หรือว่ามาพร้อมกับ ช่วงแรกๆหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจเอาว่าสองไอเทมนี้ผมไม่แน่ใจนะครับสีของชื่ออันนี้ไม่แน่ใจ แต่ไฟปากกระบอกปืนเนี่ยผมมั่นใจได้เลยว่าเป็นไอเทมใหม่ที่เพิ่งเกมเพิ่งอัปเดตมา ก็คือผมไม่รู้อะว่ามันอัปเดตมาช่วงไหนแต่ตอนที่ผมเล่นอะมันไม่มีตอนค่ายกาลีน่านะมันไม่มีครับถ้ามีนี่ผมเปลี่ยนมันเลยนะตอนค่ายกาลีน่านะตอนที่ผมทำตอนนั้นนะโอ้คนดูนี่บมบัมบมบัมเลย <laughs> ไม่มีโอเค อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปที่กระเป๋าสัมภาระของเรานะครับ เดี๋ยวเราเลื่อนลงมาเลยนี่เรามี1วันแล้วก็มีสีชื่อนี่ ไอเทมเปลี่ยน เป้านะครับผมก็วิธีใช้ง่ายๆครับเราก็กดใช้ปุ๊บ อะไรวะ คุณได้มีจำนวนการใช้งานเกินจำนวนไอเทมต่อชิ้นเกินกำหนดเมื่อซื้อไอเทมระยะเวลาสูงสุดต่อชิ้นจำนวนไอเทมต่อชิ้นต้องไม่เกิน เฮ้ย อะไรวะระยะเวลาสูงสุดอะไรเนี่ย อะไร20,000 ชิ้นอะไรกี่ล้านเนี่ย พันล้านเลยเหรอ อะไรวะงงวะ เออ คลิปกูวันนี้ไม่ได้ทำแล้วมั้ง เรา ไฟปากกระบอกปืนอันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้ นี่อันนี้ผมก็เพิ่งใช้นะเอาสีอะไรดีสีอะไรสีแดงนะ สีเขียวไหมสีเขียวไหมสีเขียวอันนี้สีดั้งเดิมนี่สีดั้งเดิม สีอะไรดี สีแดงไหมโกโก้ไปเลยสีเขียวดีสีเขียวดีกว่านี่เราเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ1วันต่อไปเปลี่ยนสีชื่อครับผม เปลี่ยนสีชื่อเล่นอ๋อเป็นชื่อเล่นนะครับเปลี่ยนยศให้ผมด้วยป่ะเนี่ย <laughs> โอ้โหคือแบบ แจ่มอะ อันนั้นมันเป็นสีนะเราเอาสีเขียวไหมสีเขียว สีแดงไหมสีแดงไม่ดีสีเขียวสีเหลือง สีม่วงไหมสีม่วงไหม สีเขียวสีเขียวสีเขียว คุณสามารถทดลองดูสีชื่อเล่นได้ที่นี่กรุณาพิมพ์ชื่อด้านล่าง ชื่ออะไรดี M A M A Y A I โอเคครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดู โอ๊ย ไฟปากกระบอกปืนนี่ครับโอ้โหสีเขียวครับผม สวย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  ดูสิสีเขียวสวยเลยอะ อุ้ยอย่างนี้ก็ มันก็ให้อารมณ์ไปอีกแบบหนึ่งนะแบบ ไฟ ปากกระบอกปืนสีเขียวอะไรเงี้ยสีแดงสีเหลืองเงี้ยมันแบบ อารมณ์เหมือนเราเล่นปืนธรรมดาแล้วแบบเราเหมือนเราไปแต่งปืนเรามาเพิ่มเลยอะ เท่เท่ดีครับท่านผู้ชมเท่ดีส่วนชื่อนี่ชื่อสีเขียวครับนี่ ชื่อก็สีเขียวนะเห็นไหมเห็นไหมเปลี่ยนเป็นสีเขียว เท่กว่าชาวบ้านเนาะชาวบ้านเราสีขาวสีเขียวเว้ย <laughs> โอ๊ยเหี้ยแตกกู อันนี้ผมเล่น OA เป็นคุมสีนะ เล่น OA คุมสี หัวแตกไปสิรู้จัก OA คุมสีไหมไอ้หนู หัวแตกไปสิ โอ้โหไม่ทันแม่งอมตะ เฮ้ยไอ้จะตายต่อหน้าต่อตาเลยเว้ย โดนอะไรวะโดน L เล่น OA คุมสีนี่ใจต้องเย็นหน่อยนะครับ ใจต้องเย็นใจต้องนิ่ง จะผีผามยิงไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราอุ๊ย ถ้าเราใจร้อนยิงนะมันปืนมันจะเสียทรงนะ เพราะว่าอันนี้เราใส่ฉายามาสำหรับยิงหัวโดยเฉพาะไง ถ้าเล่น OA ยิงตัวนี่จะต้องเป็น ต้องเป็นลูกระเบิดไอ้สัตว์ ถ้าเป็น OA ยิงตัวเนี่ยหรือว่าเน้นยิงเร็วต้องเป็นลั่น4ทุกทีผมก็เล่นลั่น4นั่นแหละแต่วันนี้ผมเปลี่ยนใจมาเล่นคุม4รู้สึกว่าคุม4มันเล่นมันกว่ามันรู้สึกแบบ เฉยๆนิ่งๆดีอ่ะ ตัวเดียวมันยิงกัน3ตัวเลยวะ โอ้โหเต็มหน้ากูเลยใครสนใจก็ไปซื้อเปลี่ยนมาได้นะครับสำหรับไอเทมเปลี่ยนชื่อกับเปลี่ยนไฟ ปากกระบอกปืนนะครับก็สวยไปอีกแบบนึงครับเป็น อะไร ขำๆเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เราได้สนุกกับตัวเกมนะครับผมก็คือมันก็ให้อารมณ์สนุกไปอีกแบบนึงแบบเฮ้ย ไฟปืนเท่นะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเหี้ยกูแตกเลยนะ อารมณ์แบบเฮ้ย ไฟปากกระบอกปืนเท่นะเว้ย คนอื่นสีธรรมดา ของเราสีเขียวสีแดงเว้ย โอ้ยิงใครไม่ได้สักคนเลยเว้ย มันอยู่ไกลเกินนะ OA สายนี้ต้องเคาะเอานะแต่ยิงรัวไม่ได้นะถ้ายิงรัวนี่ ปืนมันจะไม่เข้าหัว ต้องคอเอา OA แบบสายเนี้ยนะ หัวแตกคือต้องค่อยๆยิงอ่ะ แต่ยิงรัวแบบทุกทีไม่ได้นะครับเรียบร้อยกูแตก ไม่นี่ดูสีปืนเราไอ้สีปืนวะสีชื่อเราเท่อยู่คนเดียว ไอ้สีเขียวจากไหมสีเขียวอะ เดินเป็นเพื่อนเลยนะมึงเนี่ย ไฟปืนสีเขียวเว้ย ก็ใช้ได้กับทุกปืนครับทุกคน ใช้ได้กับทุกปืนนะ มันไม่ได้จำกัดที่แบบปืนธรรมดานะปืนเช่าก็เปลี่ยนได้ ปืนเช่าก็เปลี่ยนได้เพราะว่าไอเทมเขาไม่ได้ห้ามมันเป็นแค่เปลี่ยน ไฟปากกระบอกปืนแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นมันใช้กับปืนอะไรก็ได้นะ ครับผมก็วันนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณมากๆนะครับบ๊ายบาย